จะว่าวันนี้เราจะไปไหน
ไปคลองบางหลวง
หัวหน้ามา คลองบางหลวงอยู่ที่ไหน
ไปคลองบางหลวง บางไผ่
โอเคทุกคนไปดูกันตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจะว่า
บอกว่า เฮ้ยดูนู่นนู่นปลาดุก
โอเค ปลาดุกจะว่าจะเก็บไปเลี้ยง
ระวัง กลัวลูก
สวัสดีค่ะพี่ไลแมน
ใช่ไลน์แมนเนาะ
สวัสดีค่ะพี่แก้ว <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปที่คลองบางหลวง ตอนนี้เรากำลังข้ามสะพานเราเดินมาแล้วแบบเมื่อยมากแปดร้อยเมตร ร้อนด้วย เรากำลังจะไปที่บ้าน บ้านศิลปินกันทุกคน อันนี้คือจาว่าสวยไหม
สวยแค่ในกล้องหรือเปล่า
เอ้า ตัวจริงก็สวยพูดงี้ได้ไง งง ไปเดินกันต่อดีกว่า ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ที่เดิม จาว่ากำลังกำลังทำ
งับ
เออกินดื่มน้ำแล้วหนึ่งยังไง เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยแบบลมเย็นมากทุกคน ลมเย็นไม่ไหวงงมาก ดูดูดูสกับเอา นี่ลมเย็นมาก
เธอเอา
เป็นไงเป็นไงบรรยากาศเป็นไงจะว่า
ชิล ชิลสุด
เออ ดูตรงนี้ก็มีแบบเป็นของขายแล้วเขาว่ามีของขายด้วย ดูดิ เราก็ต้องถอดรองเท้านะ ใครไม่ถอดโดนตีแน่ ไหนดูแต่ว่าทำอะไร แต่ว่าอัดวิดีโอแล้วหนึ่งงงมาก
ๆอ่านวิถ่ายรูป
เราเป็นเรียบร้อยกันเลยทุกคน ไป เรามาดูของที่เราได้กัน
ทุกคนที่เราเก็บไว้ดูอะ
ใช่ ไหนดูซิแต่ว่าอยู่อะไรมา
ถ้าเอาสีดำออกเป็นไงโอไหม
อุ้ยเอาสีดำออกสวยกว่าเดิมอีก
ไม่
ไหนลองเอาสีดำใส่เข้าไปดิ
แต่ถ้าเปลี่ยนสีดำเป็นสีน้ำตาลนะ
เอาสีดำออกสวยกว่าเดิม ก็ลองร้อยไปก่อน แล้วว่ามันเป็นไง ไหนดูของเขาสีสันสดสวย colorful สุดๆ ใครจะมาต้านล่ะ นี่ เอ้ยค่ะมันก็ดูดีอยู่นะ ไม่ได้ดูได้
มันไม่ได้ดูได้
ดูดีแต่ไม่ได้ดู นี่สวยไหมทุกคน ดูทุกคนสีสันสดสวยไหม อันนี้มันมีเมล็ดอยู่อยู่ข้างในเมล็ดมันนี่ไง
ก็เป็น
Thank you ว่า
อันนี้น่ารักเขาชอบมาก
ใส่ไม่ได้แล้วทุกคนแหม ไม่รูปหัวใจ
ของเธอ
Thank you แล้วอันมันเล็กมาใส่แล้วมันจะเข้าไหม ทุกคน ทุกคนเห็นหัวใจนี้ไหม หัวใจดวงเล็กก็เหมือนกับ ใจที่มอบให้เขา มันเล็กเกินเขาเลยไม่เห็น
เขาจะถอด
คนตอนนี้เราทำเสร็จแล้ว ดูดูดูของเขา นี่เป็นเป็น
อ่ะดีขึ้นมา
อุ๊ยทำไมมันไม่โฟกัสทำไมมันโฟกัสหน้า ต้องเอาหน้าออกหรือเปล่าเพราะหน้าใหญ่ เป็นไง เหมือนไอ้นี่เลยอะลูกชิ้นหรือไส้กรอบที่เขาขายตามรถเข็นอะเคยเห็นปะ
เปรี้ยวๆวะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่
ใส่วุ้นเส้นอ่ะ
อันนี้อันนี้ของจาว่า
ดีขึ้นปะ
ไหนจาว่าไหนจาว่าโชว์ซิไหน
ดีขึ้นปะ ไหนดีขึ้นปะ
เออ สวยมาก เป็นไง อันนี้ออกแนวทะเลไปหน่อย อันนี้ออกแนวรถขายลูกชิ้น
อยากได้วินเทจแต่เป็นทะเลซะงั้นเนาะ
ลองเปลี่ยนไหมล่ะ คนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายของดู แล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วย มีแบบของฝากน่ารักไหม น่ารักมากจะว่าชอบไหม นี่จะว่ากำลัง
ซื้อไปฝากนะ
กำลังจะซื้อไปฝากนาแอนนะคะ สุนันทินีเอี่ยมสะอาดเนาะ ก็ <laughs> นี่จะว่ารักนาแอนมากเลย ก็ซื้อของไปฝากด้วย ดูกำไรสิ ความสวยเหมือนลูกชิ้นเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจะว่า
เราอยู่ที่สวนจตุจักร
ร้อนมากค่ะทุกคน แค่นี้ล่ะ ไปละ บ๊ายบาย เจอกัน จุ๊บๆอ่ะถ่ายรูปสวยมากเลย สวยไหมจ๊ะว่า
สวย
<laughs> สวยอะไรยังไม่เห็นเลย <laughs> ร้อนมากแต่ว่าตรงนี้ไม่มีแดดลมเย็นสบายสุดๆ งงมาก